สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับมารีแล้วนะคะ วันนี้นะคะมารีจะพาทุกคนนะคะไปรีวิวนะคะ Ford Everest นะคะ ตัวด้านหลังของมารีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Ford EVEREST Sport นะคะ ราคาของน้องนะคะอยู่ที่ 1,429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ 180 แรงม้านะคะ 420 นิวตันเมตรนะคะสำหรับตัวด้านหลังของมารีนะคะ เดี๋ยวมารีจะพาทุกคนนะคะชมนะคะ ทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลย ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเจ้า EVEREST Sport นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า ตะแกรงข้างหน้านะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เราจะมีตัวอักษร Ford ให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอักษร Ford ใหญ่ ๆ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น EVEREST Sport นะคะ ด้านล่างเขาก็จะเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย ก็ดูสปอร์ตดูสวยนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ LED นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านบนของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟแบบไบ LED นะคะ นี่นะคะ เราจะมีไฟ daytime วิ่งให้ตอนกลางวันด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีวงแหวนด้านในด้วยนะคะ เป็นไฟด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ถามกันมามากเลยนะคะว่าด้านในตัวเครื่องเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้มาริจะเปิดให้ดูนะคะ สำหรับตัวเครื่องด้านในมาริขอพูดนิดนึงค่ะว่าของเรานะคะ เป็นฝากระโปรงแบบโช้คคู่หน้านะคะทำมาเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเปิดอย่างสะดวกสบายไม่ใช่ไม่เหมือนแบรนด์อื่น ๆ ที่จะต้องมีไม้ค้ำด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราพัฒนาขึ้นมาแล้วเนาะแล้วก็ด้านในของเราตรงนี้นะคะ ที่เห็นสีดำๆตรงนี้จะเป็นแผ่นซับเสียงนะคะ ไม่ให้เสียงเครื่องยนต์เข้าสู่ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้นะคะซับเสียงได้ดีมากๆเลย แล้วก็เครื่องยนต์ของเราถูกจัดวางเรียงอย่างเป็นระเบียบนะคะ ตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์ของเราจะยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนเลยนะคะ หม้อน้ำหม้อแปลงต่างๆ ก็ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบนะคะ นี่ให้ดูภาพรวมนะคะ แล้วก็ ล้อของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อรมดำนะคะ เป็นแม็กมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกนะคะ เป็นไฟเลี้ยวข้างกระจกนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะคะ เวลาขับขี่บนท้องถนนเนาะ แล้วก็มาลิติดฟิล์มนะคะ ขนาดฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถ เลือกได้นะคะว่าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาริพาชมรอบคันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาริปิดให้ดูก่อน นะคะว่า ด้านหลังของเรา ตัวนี้นะคะ ไฟด้านหลังก็จะขึ้นอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาริจะเปิด นี่นะคะ เป็นไฟตัว นี่นะคะ ไฟของเขาจะสวยงามมากๆเลย มาเป็นขีดเหมือนตัว C เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้านบนนะคะ ไฟเบรกดวงที่3ด้านบนตัวนี้เนาะแล้วก็ EVEREST นะคะ EVEREST SPORT ตัวนี้นะคะเขาจะมีกล้องถอยจอดให้กับลูกค้าอยู่แล้วเนาะเป็นกล้องที่เชื่อมต่อกับจอกลางด้านในนะคะ ตัวนี้แล้วก็เขามีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันเลยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ สำหรับฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ลูกค้าถามมาเลยกันมาเยอะมากเลยว่าตัวนี้เป็น hands-free หรือเปล่า ตัวนี้เป็นระบบ hands-free นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เท้าเปิดปิดได้เลยนะคะ ใช้เท้าเปิดปิดได้จะเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากรีโมท กุญแจรีโมทตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบ hands-free เดี๋ยวมาริจะเปิดให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรีโมทเนาะ เปิดได้ไหม นี่นะคะ ใช้เท้าเปิดนะคะเขาก็จะอย่างนี้เลยเพื่อความสะดวกสบายนะคะ เวลา แม่บ้านนะคะ ถือของหนักๆถือของพลุงพลังนะคะ เราก็ใช้ระบบตัวนี้ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเปิดปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้กับลูกค้านะคะ สะดวกสบายเหมือนกันค่ะ กดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จะเลื่อนลงมาอย่างนี้เลย นะคะ หรือ เปิดกับรีโมท เปิดกับรีโมทลูกค้ากดที่รีโมทนะตรงนี้นะคะ2ทีนะคะ เขาก็จะเปิดให้เหมือนกันนะคะ เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ มีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ แม่ลงแม่แรงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ แม่แรงของเรานะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเป็นเบาะปรับแบบแมนนวลนะคะ ลูกค้าแค่ดึง แบบมาดึงให้ดูเนาะแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ลูกค้าแค่ดันขึ้นนะคะ แล้วก็ผลักลงไป เบาะของเรานะคะ สามารถพับเรียบได้ตั้งแต่เบาะ3แล้วก็เบาะ2เลย เราพับเรียบไปกับพื้นเลย ขนของได้เยอะนะคะ คันนี้ขนของได้แบบจุๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ จะมีที่ต่อไฟให้ 12 โวลต์ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ติดต่อไฟ 12 โวลต์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะมาชมเบาะ2กันบ้างนะคะ เบาะ2ของเรานะคะ เป็นเบาะที่ กว้างนะคะ แล้วก็นั่งได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ ตัวนี้ไม่เบียดและไม่อึดอัดเกินไปนะคะ แล้วก็สำหรับตรงกลางตรงนู้นนะคะ นั่น นะคะเดี๋ยวมารีไปชี้ให้ดูแป๊บนึง สำหรับตรงกลางตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมินะคะแอร์นะคะ ปรับลดได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับเบาะ2นะคะ แล้วก็ที่มีที่ต่อไฟให้ 12 โวลต์ตรงนี้ด้วยนะคะ สะดวกสบายเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกเนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาริจะพับเบาะ2เบาะ3ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ของเขาจะพับ ให้ดูนะคะว่ามันพับเรียบไปกับพื้นเลย โดยที่เรากดตรงข้างๆตรงนี้นะคะ มันจะมีปุ่มข้างๆเดี๋ยวตากล้องแพนไปด้านข้าง ตรงข้างล่างตรงนี้นิดนึงนะคะ เราจะมี ที่กดด้านข้างตรงนี้นะคะ ใช่นะคะ อันนี้นะแต่มาริเปิดให้ดูเนาะ เราแค่กดเข้าไปนะคะ แล้วก็พับลงมาอีกนะคะ นี่นะคะ ของเขาจะพับเรียบไปกับพื้นเลยนะคะ ตัวนี้ สะดวกสบายขนของได้เยอะนะคะ แล้วก็ออปชันด้านในด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างเนาะ สำหรับด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยทั้งคอนโซลแล้วก็เบาะของเรานะคะ เราจะเดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็พวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ลูกค้ามาริพูดเกือบทุกคลิปเลยว่าของฟอร์ดเรานะคะ เป็นฟอร์ดเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เบาสบายนะคะ เวลาขับขี่บนท้องถนนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขานะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้นะคะ เขาก็มีให้แบบครบครันเลยนะคะ มีระบบรอมให้ด้วยนะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถ แล้วก็ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะสำหรับลูกค้าที่เกิดอุบัติเหตุหนักๆที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ระบบตัวนี้จะทำงานทันทีนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เห็นนะคะ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เลยนะคะ แล้วก็ของเขานะคะจะเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าเปิดปิดได้ 4 ระดับนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ เบาะนะคะ เบาะของเขาตรงนี้นะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าแค่ ด้านคนขับเนาะตรงนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าแค่ด้านคนขับ มารีอยากให้ดูสีตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ สีของเขานะคะจะเด่นมากๆเลยนะคะ ภายในของเขาจะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงิน สีน้ำเงินเข้มๆหน่อยนะคะ เป็น shimmer นิดนึงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าได้เห็นรถตัวจริง แล้วก็ลูกค้าก็จะชอบกันเลยนะคะ ตัวนี้ ภายในก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าเลยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยมาริพาชมรอบคันแล้วก็ภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออก EVEREST นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ ตัวด้านหลังของมารินะคะ ตัวนี้นะคะราคาย้ำอีกทีนะคะ ราคาของน้องนะคะ1,429,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะเดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะขอบคุณค่ะ